สวัสดีครับ อยู่ในช่องบันดาลโชคเช่นเคยครับ วันนี้นะครับพามาดูเหรียญอธิษฐานบันดาลโชคของหลวงปู่สูนย์จันทวันโนครับ เป็นเนื้อนากพิเศษนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับเหตุผลที่มีคำว่าพิเศษนะครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่เนื้อนากแบบที่ถูกต้องตามตำรับตำรานั่นเองครับ ถ้าเนื้อนากที่ถูกต้องนะครับ ต้องมีการผสมโลหะ ที่มีราคาแพงอาทิเช่นทองคำอะไรอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้นะครับหากเราผสมโลหะใน ตามหลักตำราเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ต้นทุนของเหรียญเนี่ยราคาสูงนะครับทำให้การเช่าหาบูชาเนี่ยหรือการจับต้องราคาเนี่ยยากนะครับ ทีนี้นะครับจึงมีการผสมโลหะหลายๆชนิดนะครับเพื่อให้ผิวให้เนื้อในเนี่ยออกมาเป็นนาคมากที่สุดนะครับก่อนที่จะมาทำผิวให้เหมือนนาคมากที่สุดนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับเหรียญจริงจะสวยงามแค่ไหนต้องบอกว่าวิ้งวับเงางามจริงๆครับ นะครับวันนี้นะครับนำมาให้ดู2เหรียญนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับสีผิวก็เหมือนกันนะครับจะออกสี ออกไปทางชมพูนะฮะแดงๆแต่จะออกชมพูมากกว่าแดงนะฮะแล้วก็จะเงามากครับเงาวับเลยนะครับแล้วก็ หลายๆคนบอกว่าเหรียญนี้นะครับจะสะท้อนมากครับแล้วก็ห้อยเนี่ยหรือว่าบูชาเนี่ยต้องบอกว่าเด่นชัดเป็นสง่านะครับโดนแสงโดนอะไรเข้ามาเนี่ยจะวิ่งวับเลยแหละครับ นะฮะแสบตากันเลยทีเดียวนะฮะ ก็สำหรับรายละเอียดของเหรียญนะครับก็ ทำให้ดูหลายๆคลิปแล้วนะฮะนั่นก็คือเหรียญอธิษฐานบันดาลโชคนะครับของหลวงปู่สูนย์จันทวันโนนะครับหรือเหรียญสร้างบุญโรงพยาบาลนะครับซื้ออุปกรณ์การแพทย์มอบให้โรงพยาบาลเนี่ยมูลค่ากว่าครึ่งล้านเลยนะฮะ นี่นะครับคือเหรียญอธิษฐานบันดาลโชคเนื้อนากพิเศษครับจัดสร้างเพียงแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นครับลองเอียงๆดูอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะโอ้โหต้องบอกว่ามันจะเงางามครับผิวกระจกมากๆครับนะครับใครที่ต้องการเช่าหาบูชานะครับรีบจับรีบจองนะครับโทษทีครับไม่มีให้จองแล้วนะครับต้องบอกว่ารีบเช่าหาบูชานะครับ รีบหาบูชากันได้เลยครับก่อนที่ราคาจะแรงไปกว่านี้นะครับ ตอนนี้นะครับเหรียญนี้นะครับน่าจะราคาอยู่ กลางๆพันนะ 400-500 ได้นะประมาณนั้นนะฮะก็เข้าไปติดตามเข้าไปดูที่กลุ่มชมรมศรัทธาบารมีหลวงปู่สูนย์จันทวันโนได้เลยครับ เดี๋ยวผมนะครับจะขึ้นรูปกลุ่มให้ครับเข้าไปติดตามกลุ่มกันเยอะๆครับกลุ่มนี้จะมีสาระดีๆมีเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่สูนย์จันทวันโนรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านหรือเรื่องราวต่างๆนะครับติดตามได้เลยครับที่กลุ่มชมรมศรัทธาบารมีหลวงปู่สูนย์สวัสดีครับ